ถ้วยล้างชามกันจ้า เข้าโหมดล้างถ้วยล้างชามเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้วยชามก็หลายหลาย ค่อยๆล้างถ้วยชามเรา ค่อยๆล้าง ค่อยๆล้าง หลายได้มื้อนี้ก็ได้ สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีเด้อ พาเข้าครัวเด้อจ้า ล้างถ้วยล้างชามตามระเบียบ แม่บ้านแม่เรือนเหมือนเดิมนะคะ นะ เต็มอยู่พี่น้อง มาพี่น้อง มาเลื่อนเนี่ย ที่วางกล้องก็ยากยาก อันซื้อไม้อันขาตั้งกล้องอันโทรศัพท์นะ พี่น้องฮู้ว่าประมาณ 2 อาทิตย์กว่าเลยเด้ บัดนี้อันมันเป็นของจีนนะแม่ สั่ง 2 อาทิตย์เลย บ่มา ขาตั้งกล้อง 2 อาทิตย์กว่า บัดนี้ไปเบิ่ง บ่ได้เข้าไปเบิ่ง ถ่าอย่างเดียว เข้าไปเบิ่งมันยกเลิก มันยกเลิกเองเลย บ่มาส่ง น่าจะเช็คที่อยู่ของเราแล้ว เขาบ่มาส่งให้เราเลย เขายกเลิกเอง มันเป็นของจีนนะทุกคน ทีนี้ก็สั่งใหม่แล้วล่ะ สั่งอันช้อปปี้เลย สั่งแล้ว เขาไปตรวจสอบแล้วของจะมาวันที่ 14 ถึง 16 นะคะทุกคน เดือนนี้แหละ เข้าไปเบิ่งแล้ว ของจะมาวันที่ 14 ถึง 16 นะ ว่าซั่นว่า เออ สิรอเด้อ ซั่นเนาะ วันนี้ซื้อมาสองอันมัน <laughs> ซื้อมาสองอันเลยจ้ะ บัดนี้เจ้า เออ คือยากแท้นำขาตั้งกล้องซั่นเนาะ ซื้อมาแบบตั้งอันไลฟ์ ตั้งไลฟ์สด กับอันขาตั้งอันที่มันยืด ที่มันยืดขึ้นยืดลงได้หั้นนะ สองอันเลยบัดนี้ ยากหลาย ซื้อมาสองอันสามอันกับตัวนี้แหละ ตัวที่สาวเดือนใส่อันน้อยๆนี่แหละ สามอันเลย เพราะว่าอันเก่าอันขามันนั่นแนวตั้งขามันนั่นพี่น้อง มันหลุด พ่อใหญ่แล้วก็ซ่อมใส่ให้มา เราซ่อมให้ใส่อย่างดีสองสามเทื่อเนาะอย่างดีเราซ่อม ไปมามันก็หลุดคือเก่าแหละ เราเฮ็ดอย่างดีก็ตามมันหลุดคือเก่า มันถึงเวลามัน ถึงเวลามันแล้ว สึกหรอคักแล้ว เอาไปมาซ่อมบ่ได้แล้ว พังมัน ซื้อใหม่ เรามาทอดไก่เมื่อคืนนี่นะ ทอดไก่เมื่อคืน ก็ทอดหมูเรา ทอดเป็นตาแซ่บตาแซ่บหมูสามชั้นไหม ทอดเป็นตาแซ่บอีหลีแต่สาวเดือนบ่ได้กินนำลาว บ่กินไปกินก๋วยเตี๋ยวก็นุ้ยน้อยเมื่อวาน นุ้ยน้อยก็อยากกินก๋วยเตี๋ยว อันนี้อันถูเอาอันนี้ออกมันไก่ก็สิใส่ซันไลต์ล้างอีกรอบเนาะ มันเนาะจ้ะเนาะ ถูเอาไก่ออกก่อน นี่ถูน้ำมัน มันเยือกๆใส่น้ำมันหลายโพดเครื่องกระทะ เครื่องหม้อ น้ำมันขวดนึงบ่แม่นใส่เบิดแล้วบ่ แม่นใส่หม้อเบิดแล้วบ่ ทอดหมูเมื่อคืน บัดนี้น้ำมันหมูทั้งอันน้ำมันพืชเหลือบัดนี้เครื่องหม้อ แต่ว่าก็ยังใช้ได้นะคะทุกคนใช้ได้อีกประมาณ2เทื่อ น้ำมันพืชน้ำมันหมูอันที่อันเฮาอัน เดี๋ยวมาเสียดาย ใส่ทอดนั่นทอดนี่ได้2เทื่อก็ทิ่มเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นบ่ให้ใส่หลายกว่านั้นมันสิ อันตรายนะคะ ต่อสุขภาพนะคะ น้ำมันหมู ใส่ได้2เทื่อ3เทื่อก็ทิ่มไป ล้างไปทีละอันจ้ะ หวัดดีจ้าหวัดดี สวัสดีครับ พี่มาดามจ้าสวัสดีค่ะ ท็อปแฟนหนุ่มฟ้า ยิ้ม ท็อปแฟนหนุ่มฟ้ายิ้ม สวัสดีค่ะ คนสวยนะคะ ตอนนี้ทำ คลิปด้วยทำไลฟ์สดด้วยนะคะ ไลฟ์สดนำพี่น้อง บางทีเฮาบ่มีเวลาเนาะพี่น้อง เอาไปนำกันเลย ล้างอีกก่อน กะละมังโตเป็นมันๆ เป็นมันๆ พี่น้อง พาเข้าครัวนะคะ คนสวย สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ หัวใจกอดๆ จ้า สวัสดีค่ะ คนสวย ขอบคุณนะคะ มาทักทายสาวเดือนนะคะ โอ้ ข้าวคือติดดนติดนานแท้เนาะ 2-3 เม็ดมันก็ได้ บ่ได้ ก็ออกอยู่ตัวนี้ เอา เอาออกให้เบิดซะ เหลือเม็ดเดียว เขี่ยเขี่ยออกไปหน่อย ข้าวแข็งพี่น้อง ข้าวเหนียวติด เรียบร้อยแล้ว หม้อหมักไก่ลาวเลยอัน ใส่น้ำมันเลย ใส่น้ำมัน ใส่อันสไลด์หลายๆ จักหน่อย หม้อหมักไก่ หมักไก่ หมักหมู บ่ผิด หมักหมูเพิ่น ผัดกับเกลือจักหน่อย หมักหมู อ่ะ เรียบร้อยค่ะ สั่ง น้ำกะไหลซ่าๆเด้อจ้า ได้ซ้ำนี้ล่ะจ้ะน้ำ แห้งกว่านี้บ่ได้ ได้ซ้ำนี้ห้องครัวน้อย บ่คือห้องครัวใหญ่ ติดตามแล้วหลังบ้านจ้าจ้าเดี๋ยวไปคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอให้พี่หน่อยนะ คุณท็อปแฟน หนูฟ้ายิ้มเดี๋ยวจะเข้าไป เยี่ยมบ้านนะ เด้อเข้าไปคอมเมนต์ในคลิปยาวนะ เดี๋ยวพี่จะไป เยี่ยมบ้านนะ ถ้าน้องมีช่องอะนะ เข้าไปใต้คอมเมนต์คลิปยาวเลยจ้ะ เอาคลิปใหม่ๆเด้อ คลิปล่าสุดก็ได้ ถ้ามีช่องนะ คอมเมนต์เลย เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหา เข้าไปหาเด้อ ขอบคุณมากนะ อันนี้อันมันเป็นหม้อกระทะเอาะไข่เมื่อวานนี่ พี่น้องที่สาวเดือนเอาะไข่ นะคะหม้อกระทะ ถ้ามีช่องก็เข้าไปนะจ๊ะไปคอมเมนต์คลิปยาวให้สาวเดือนนะ สาวเดือนจะเข้าไปเยี่ยมบ้านนะคนสวย คัดเพิ่นจักหน่อยนะ เสร็จหม้อนี้แป๊บนึงนะคะ เปิดน้ำไว้ หน้าเตาแก๊สมันมาก ตัก ผ้าขี้ริ้วก่อน มันแห้ง มันเงียบๆเลยจ้ะ หน้าเตาแก๊สมาแห้งหลาย มดก็ขึ้นบัดทีนี้มด ขึ้นพี่น้อง เปื้อนแฮง คือได้กลิ่นทรงเป็นอันกลิ่นน้ำมันเครื่องกลิ่นหยังนี่แหละ เลยซักอีกพี่น้องบ่ไหว กลิ่นคือจั่งพ่อใหญ่เราไปทินเนอร์จั่งซี้นะ ซักอีกก่อน ใส่ซันไลต์หลายๆ สิถิ่มก็เสียดาย ซักเอา มาแต่เช็ดโต๊ะเช็ดหยัง เรียบร้อยนะคะทุกคน สวัสดีจ้า